สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถกระบะดีๆ มานำเสนอครับผม คันนี้เป็นกระบะ Toyota Hilux Tiger D4D Sport Cruiser 4 ประตูนะครับผม รถคันนี้รถชื่อผมเองเลยนะฮะ มันสวยนะครับ ผมเลยซื้อเก็บเอาไว้นะฮะ ตอนนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ เพราะรถมีใช้เยอะนะฮะ นี่ครับ คันนี้เครื่องเป็น Common Rail แล้วนะฮะ เทอร์โบนะครับ แรงและประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับผม ทีเด็ดคันนี้เลยคือเป็นเกียร์ออโต้โรงงานเลยนะฮะ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ คนขับใช้ในเมืองก็สบายนะฮะ นี่ครับ มาดูนะครับ นี่โตโยต้าครับ เห็นไหมฮะ เดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักมาเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ตะเข็บต่างๆ สวยงามเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีและประหยัดมากครับ ผมบอกเลยครับคันนี้นะฮะ นี่ครับตัวเทอร์โบนะครับผมเป็นตัว Common Rail นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ โรงงานแท้ๆนะครับผม นี่ครับดู body นะครับ body บางๆทั้งคันเลยนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้ทั้งคันเลยนะครับผม ดูทรงนะฮะ นี่นะครับสติกเกอร์นะครับ Sport Cruiser เดิมๆอยู่ครบนะครับ นี่ครับออโต้ชัดเจนนะครับ D4D โรงงานนะฮะ นี่ครับยางอะไหล่มีครบนะครับผม มีโช้คแต่งด้วยของอะไรนะอ่านก่อนนะ Extreme อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ นะครับ เป็นโช้คแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมช่วงล่างดีมากครับคันนี้ผมบอกเลย ขับดีนะฮะ ดูครับ รถสวยจริงครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ จัดทรงมาสวยงามนะครับ ได้ล้อเวลนะครับผม ยางฮันกุ๊กนะฮะ เข้ากันได้ดีมากเลยนะครับ มาดูแซซีกันครับผม นี่ครับแซซีนะฮะ สวยงามครับผม ก่อนมาถึงผมเจ้าของเขาก็ดูแลดีครับ ผมคันนี้ผมเลยซื้อเก็บไว้นะฮะ วันนี้ก็อยากมาแบ่งปันกันนะครับ ดูครับภายในเบาะกำมะหยี่ลายเดิมๆนะครับ ครบหมดครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดครับ ทั้ง4บานเบาะสภาพดีมากครับ นี่ครับ กันรอยโตโยต้ายังอยู่เลยนะฮะ นี่ครับติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ของมันเร็วนะครับมาดูภายในกันข้างหน้าบ้างครับผม นี่ครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับผมปรับข้างไฟฟ้ากระจกปรับข้างไฟฟ้าก็ใช้ได้หมดนะครับผม คอนโซลเดิมๆหมดครับ วิทยุมีฟังนะครับคอนโซลสภาพดีนะครับไม่แตกไม่หักนะฮะ ไมล์สวยนะครับเกียร์ออโต้นะครับใช้ได้เปลี่ยนทุกเกียร์เกียร์ดีนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ นี่ครับ สวยจริงครับวันนี้ดูเบาะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันนะฮะ นี่ครับเสียบกุญแจถ้าคาไว้เสียงเตือนยังทำงานเลยครับปิ้งปิ้งปิ้งนี่คือถ้าเราเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้นะครับเอาออก ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมเปิดแอร์ไว้นะครับได้ยินไหมครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ดูครับ นี่ครับ ผมสรุปให้เลยรถคันนี้ดีครับดีมากๆนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาโปรงนะครับผม นี่ครับ ปลดล็อกฝากระโปรงทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับ ให้ดูทรงรถนะฮะ เครื่องเดินเงียบกริบครับ แรงและประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะฮะ common rail เทอร์โบนะฮะ นี่ครับ เป็นตัวสูงมาแต่กำเนิดนะครับเป็นตัว sport cruiser นะครับ รูปทรงเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมที่เพิ่มเติมก็คือมีแม็กนะฮะโอเคผมลืมรายงานไปตัวนี้มันมี ABS นะครับของ Airbag ด้วยนะครับคือถุงลมนิรภัยอะครับแล้วก็ระบบเบรก ABS นะฮะ นะครับ ครับ โอเคผมเร่งเครื่องให้ดูหน่อยดีกว่า เสียงเพราะจริงๆครับ โอเคครับ นี่นะครับผม ใครหารถดีๆไว้ใช้งานสักคันนะครับผมแนะนำครับคันนี้ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม รูปทรงก็ดูดีฮะ มันจะดูดีไปอีกยาวนานเลยครับทรงนี้ผมชอบมากไทเกอร์นะฮะ ก็แบ่งปันกันไปครับเพราะรถผมมันมีใช้เยอะครับบางทีจอดไว้ก็ สงสารรถนะฮะยังไงสนใจก็ติดต่อมานะครับผมที่ 0899800909 นะครับ อยากได้ดูเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับหรืออยากจะวิดีโอคอลมาดูรถจริงก็ add ไลน์มาครับเรามาเปิดกล้องคุยกันนะครับผมสวัสดีครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ